สาม วิธีในการหาไอเดียการทำคอร์สสอนออนไลน์ วิธีการแรกเป็นวิธีการที่ง่ายมากก็คืองานประจำหรืองานอดิเรกอะไรที่คุณทำอยู่ สิ่งที่เป็นงานประจำหรืองานอดิเรกเนี่ยแหละค่ะง่ายที่สุดแล้ว เพราะว่าคุณทำมันมานาน คุณจะมีความรู้ความถนัดอยู่ในสิ่งนั้นอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะทำบัญชีมาทำภาษี หรือว่าในเรื่องของการลงทุนที่อ้อมเอามาแบ่งปัน จนก็มีคนเขาอยากจะเรียนก็เลยได้เกิดเป็นคอร์สสอนออนไลน์ขึ้นมา มันล้วนแล้วแต่เอามาต่อยอดพัฒนาได้ เรื่องของงานอดิเรกนะ คุณอาจจะชื่นชอบดนตรี หรือว่ากีฬาอย่างดนตรีบางคนเนี่ยเล่นกีตาร์เก่งมากเลย ก็สามารถที่จะเอากีตาร์เนี่ยมาสอนเป็นคอร์สออนไลน์ได้เหมือนกัน อันที่สองคุณสำเร็จอะไรมา แล้วอยากจะมาบอกเล่ามาแบ่งปัน เช่นสมัยก่อนเนี่ยเคยอ้วนมากๆเลย แล้วก็ตั้งใจที่จะลดน้ำหนักเพื่อให้ผอมลงมาได้ แล้วคุณก็ผอมลงมาได้จริงโดยที่ไม่ต้องพึ่งยาลดน้ำหนัก คุณมีเคล็ดลับเรื่องของการกินการออกกำลังกายให้คุณเอามาแบ่งปัน ซึ่งก็มีหลายคนเนี่ยเอาสูตรของการทำอาหารเนี่ยไปขายเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ได้ก็เยอะแยะมากมายเลย อันที่สามก็คือคุณล้มเหลวแล้วคุณก็ผ่านมันมาได้ เช่นบางคนเนี่ยเป็นหนี้ใช่ไหมทำยังไงปลดหนี้แล้วก็กลับมามีชีวิตใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งมาสร้างธุรกิจใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ปัญหาเหล่านี้แหละที่คนเขาอยากจะรู้วิธีการแก้ไข ยิ่งเป็นเรื่องของ how to หรือวิธีการแล้วเนี่ยคนจะซื้อได้ง่ายมากเลย ถ้าเกิดเขาอ่ะเจอปัญหาในแบบเดียวกับคุณ เขาอยากจะแก้ปัญหาอยู่แล้ว อันนี้สามารถที่จะต่อยอดเป็นการทำคอร์สสอนออนไลน์ได้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ